สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำน้ำยาตีนไก่ใส่ลูกชิ้น น้ำยาข้นๆ รสชาติแซ่บนัว ทานกับขนมจีนอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆต้มน้ำนะคะ เราจะต้มตีนไก่ตัวนี้ค่ะ ล้างให้สะอาดตัดเล็บออกให้หมดนะคะ ขยำกับเกลือแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดสักประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ พอน้ำเดือดพล่านเราก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ใส่ตีนไก่ได้เลยค่ะเราจะเคี่ยวตีนไก่ด้วยไฟกลางประมาณ สี่สิบ นาที หรือจนกว่าจะเปื่อยดีค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาครบ สี่สิบ นาทีแล้วค่ะ ตีนไก่ของเราก็เปื่อยดีแล้วนะคะ ก็ให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็ยกลงเทน้ำทิ้งแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาต้มปลาแล้วก็เครื่องต่างๆที่จะใช้ตำเป็นเครื่องแกงนะคะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นปลานิลค่ะ สองตัวนี้เกือบหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ให้แม่ค้าที่ตลาดขูดเกล็ดแล้วก็ควักขี้ควักไส้ ควักเหงือกแล้วก็ตัดหัวทิ้งด้วยค่ะ จะได้ไม่คาวมากนะคะ จากนั้นมาล้างทำความสะอาดด้วยการขยำเกลือ แล้วก็ล้างน้ำสักประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะในส่วนของเครื่องแกงก็จะมีหอมแดง กระชายหั่นท่อน พริกแห้ง พริกแดงจินดาแห้งนะคะ พริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ ตัวนี้จะต้องหั่นท่อนแล้วก็นำเมล็ดด้านในออกด้วยค่ะ กระเทียมจีน ตะไคร้ซอย ทั้งหมดนี้จะต้องล้างน้ำให้สะอาดด้วยค่ะ มาเริ่มต้มด้วยการตั้งหม้อใส่น้ำลงไป ห้า ลิตรค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง แล้วก็ใส่เครื่องทั้งหมดลงไปนะคะ ยกเว้นปลาค่ะแล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้เราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ห้ามคนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคาว เราจะใช้ไฟกลางต้มไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะสุก ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ผ่านมาครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะปลาของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆตักปลาแล้วก็เครื่องแกงทั้งหมดออกมา น้ำไม่ต้องทิ้งนะคะ แล้วก็เวลาตักเนี่ยให้แยกค่ะ เครื่องแกงถ้วยหนึ่งแล้วก็ปลาถ้วยหนึ่งค่ะ พอได้แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆแกะเนื้อปลาออกมาค่ะ พยายามอย่าให้ติดก้างนะคะ จากนั้นก็นำเครื่องแกงแล้วก็เนื้อปลาที่เราแกะเอาไว้เนี่ยมาปั่นเข้าด้วยกันให้ละเอียดค่ะ ใครไม่มีเครื่องปั่นสามารถใช้ครกตำได้นะคะ แล้วก็ความละเอียดขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ ใครชอบน้ำแกงที่ละเอียดมากๆ ก็ตำเครื่องแกงให้ละเอียดยิบเลยค่ะ ใครชอบแบบมีกากหน่อยก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะแบ่งปั่นสักสองรอบนะคะ เวลาจะปั่นต้องใส่น้ำเปล่าไปด้วยนะคะ จะได้ปั่นได้ง่ายๆค่ะ ให้พอท่วมนะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ นำเครื่องแกงที่ปั่นได้เทใส่หม้อต้มปลานะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางแล้วก็ต้มให้น้ำแกงเดือดอีกรอบค่ะ ระหว่างรอน้ำแกงเดือดเราก็มาดูส่วนผสมเพิ่มเติมค่ะ ก็จะมีตีนไก่ที่เราต้มไว้จนเปื่อยนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะ ข่าหั่นแว่นเพิ่มความหอม ใบมะกรูดฉีก ต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ พอน้ำแกงเริ่มจะเดือดแบบนี้นะคะ ให้ใส่ข่าแล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยตีนไก่นะคะ แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดอีกรอบค่ะ พอน้ำแกงเดือดพล่านแบบนี้ก็ปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ทัพพีค่ะ แล้วแต่ความชอบ ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มาก แต่ต้องใส่นะคะ พอน้ำแกงกลับมาเดือดให้ชิมรสรอบหนึ่งก่อนนะคะ ว่ารสชาติไปในทางไหนนะ อืม นัวแล้วค่ะ แต่ขาดความเค็มนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะปรุงเพิ่มค่ะ ใส่น้ำปลาร้าอีกหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำปลา หนึ่งทัพพี แล้วเดี๋ยวชิมรสดูอีกทีค่ะ น้ำปลาอีกนิดค่ะ เดี๋ยวยังไงแม่ซีจะใส่อัตราส่วนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ พอปรุงได้รสชาติที่ชอบแล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้ลูกชิ้นสุกนะคะ พอลูกชิ้นสุกดีสิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่เลยก็คือต้นหอมหั่นท่อนค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลย พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ แม่ซีถ่ายแกงลงในกระทะนะคะ จะได้เห็นชัดๆค่ะ น่าทานมาก สีก็สวยนะคะ รสชาติก็แซ่บนัวค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ขนมจีนพร้อมนะคะ ราดน้ำลงไปชุ่มๆนะคะ น่าทานสุดๆ เรามาชิมกันเลยค่ะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ แซ่บนัวนะคะ ความเผ็ดกำลังดี แต่ถ้าใครไม่ทานเผ็ดนะคะ จะรู้สึกว่าเผ็ดจนเกินไป สามารถลดพริกได้ค่ะ หอมสมุนไพร หอมกระชาย ใครทานน้ำยาหมดหม้อนะคะ รับรองว่าไล่หวัดได้แน่นอนค่ะ ส่วนรสชาติเนี่ยสามารถปรับได้ตามชอบ สำหรับแม่ซีคือโอเคแล้วค่ะ แต่ถ้าใครชิมแล้วรู้สึกว่าอ่อนไปก็สามารถเพิ่มน้ำปลาร้าได้ เพิ่มน้ำปลาได้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ